เจริญสุขเจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาอยู่ที่พระมหาเจดีย์ชั้นที่ 6ครับบรรยากาศก็สวยสดงดงาม นะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นที่ 6 นะครับ ก็ญาติโยมได้เห็นบรรยากาศนะครับชั้นที่ 6นะครับนี่บรรยากาศโดยรอบนะ ครับ ครับนี่อยู่ ชั้นที่ 6นะครับ ซึ่งช่างก็กำลังทำงานอยู่ <coughs> สูงมากครับตรงนี้ เดี๋ยวจะได้พาญาติโยมดูชมรอบๆนะครับชั้นที่ 6นะครับ นี่ก็ สูงมาก นะตอนนี้เวลาช่วง จะใกล้ 4 โมงเย็นแล้ว ครับ เดินสามารถเดินรอบได้ครับตรงนี้เดินรอบๆได้ ชมบรรยากาศ ครับ ครับก็ อันนี้เป็นช่องบันไดที่ลงไปนะครับ เป็นช่องบันไดที่ลงไปข้างล่าง ครับ จะได้ไปเดินชมบรรยากาศโดยรอบที่โยมเห็นนะ ครับ ครับ ก็สูงมากครับสูงมาก ช่างก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ ก็จะรอชั้นที่ 5โคราชใช่ไหมเนี่ยโอ้
ไปถ่ายด้วย
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวไปลง YouTube ให้เลยเนี่ยทำงานขยันทำงานกันนะครับ นี่กำลังทำนั่งร้านใช่ไหม ครับโอ้ลองดีๆเด้อ เดี๋ยว อันตรายมากครับ ก็ค่อนข้างอันตรายสูงนะครับตรงนี้ยอมรับว่าสูงมาก ครับอาตมาก็ยังเสียวเลยนะครับ ค่อนข้างสูง ครับเดินชมรอบๆนะครับอันนี้อยู่ชั้นที่6นะครับ บรรยากาศชั้นที่6เป็นที่เห็นนะครับลมแรง โอ้ต้อง ขอบคุณโมทนาบุญกับ ทีมงานนะครับ อาจารย์ พระเดชคุณพระปิฎกโกศลนี่เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดนี่ก็เดินขึ้นมาชมงานเป็นประจำกับพระอาจารย์มหาสุจิตสุจิตโตนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ชั้นที่5นะครับ กำลังเอานั่งร้านขึ้นมา ครับกำลังเอานั่งร้านขึ้นมาตอนนี้ ครับ ในคุณฟ้า ครับเรานั่งร้านขึ้นมาครับ ครับเราได้มาดูชมต่อนะครับ ในชั้นที่5ครับบรรยากาศชั้นที่5โดยรอบนะครับผม เห็นแล้วก็ หวาดเสียวครับ อันนี้อยู่ทาง ทิศเหนือครับทางทิศเหนือ ครับอยู่ทางทิศเหนือ ครับจะเห็น วิวถึงโน่นเลยนะครับ ครับเห็นถนน ครับถนน ครับเห็นบรรยากาศนะครับผม แล้วก็ เดินรอบนะครับไปครบทุกทิศเลย ครับสูงครับโอ้โห สูงมากครับสูงมาก เนี่ยชมบรรยากาศกันนะครับ ข้างบน นี่อยู่ทางทิศตะวันออก ครับอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับอันนี้ ครับทิศตะวันออก ครับ สวยสดงดงามครับผม ละเดินให้รอบทิศนะครับ ก็ เดินเห็นบรรยากาศนะครับผมเห็นบรรยากาศ เห็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราว่าสูงครับผม สูงมาก สูงมากนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับผม นี่อยู่ทางทิศ ใต้ครับผมอยู่ทางทิศใต้โอ้ ครับทิศใต้ ครับรอบพอดี ชมทางนี้อันนี้อยู่ ทางทิศใต้นะครับทางทิศใต้ นี่เห็นบรรยากาศนะครับ ก็กำลังเอาของขึ้นมา ครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะได้ลงไปดู ด้านล่างกันนะครับ เห็นอยู่ทาง ทิศตะวันตกนะครับทางทิศตะวันตก ครับทางทิศตะวันตก จะสังเกตว่าเห็น โรงไฟฟ้าราชบุรีครับ ทางทิศตะวันตก ครับสวยๆงดงามมากครับ ตะวันตกนะครับ สูงครับ สูงมาก ชัดเจนนะครับผม ครับก็นำบุญมาฝากนะขอให้ญาติโยมได้รับอานิสงส์ได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับ